สวัสดีค่ะท่านผู้ฟังที่น่ารักทุกท่าน วันนี้มาพบกับนิยายเสียงเรื่อง พระชายาผู้ถูกหมางเมิน ซึ่งประพันธ์โดยพลอยพันแสง ก่อนรับฟัง อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อเป็นกำลังใจให้เราและนักเขียนด้วยนะคะ ก่อนที่จะไปรับฟัง อย่าลืมสนับสนุนช่องนิยายเสียงของเรา ด้วยการไม่กดข้ามโฆษณานะคะ เชิญรับฟังได้เลยค่ะ บทที่ 19 อย่าไว้ใจทาง อย่าวางใจคุณหนูสาม วังหลวงแห่งต้าหยวน ต้องอภัยด้วยใต้เท้าอี้ บัดนี้ฝ่าบาทพระประชวรมาหลายวัน ไม่สะดวกจะให้ท่านใต้เท้า และอี้ต้าเจียงจวิน เข้าเฝ้าได้จริงๆพะยะค่ะ ท่านหัวหน้าขันทีฝ่ายใน และแน่นอนเขาต้องเป็นคนของเฉิงกุยเฟย ที่คอยเฝ้าระวังขุนนางตงฉินทั้งหลาย ได้เข้าใกล้องค์ฮ่องเต้ ดังนั้นแม้แต่อัครมหาเสนาบดีข้างกาย ก็ยากจะขอเข้าเฝ้า หารือข้อราชการสำคัญหลายสิ่ง กลับทำไม่ได้เลย เช่นนี้เราจะทำเช่นไรกันดีเล่า ท่านอัครมหาเสนาบดีอี้ พวกเราไม่ได้เข้าเฝ้าฝ่าบาท มาถึง 13 วันแล้วนะ ฎีกามากมายกองทับถม พวกข้าร้อนใจแทบตายแล้ว เสียงเอ็ดอึ้งดังอยู่ด้านหน้าตำหนัก ฟังแล้วดังฝูงผึ้งแตกรัง ดังไปทั่วก็มิปาน งบการคลังงบก่อสร้างเขื่อนกักเก็บน้ำ ล้วนรอคอยให้ฮ่องเต้ ลงลายนามอนุมัติทั้งสิ้น พวกเขาจึงตึงเครียดจนแทบเสียสติกันเป็นทิวแถว ท่านพ่อ ข้ามองดูแล้วสถานการณ์คล้ายกับทุกสิ่ง คงใกล้เข้ามาเต็มทน ระหว่างทางที่นั่งบนรถม้า สองพ่อลูกแซ่อี้ ต่างเปิดหน้าต่างกันคนละด้าน ดูเส้นทางสองฟากฝั่งริมถนน บ้านเรือนและร้านรวงมากมาย กับบางช่วงที่ผ่านตลาดคนมากมาย เดินจับจ่ายข้าวของ แต่ขอทานนั้นมีทุกตรอกซอกซอย คนยากจนนับวันยิ่งเพิ่มจำนวน เพราะฮ่องเต้เอาแต่เรียกเก็บภาษีสูงขึ้นทุกปี หากแต่ผลผลิตชาวไร่ชาวนายังคงเท่าเดิม บางปีอาจน้อยกว่าเดิมด้วยซ้ำ จากภัยธรรมชาติทั้งภัยแล้ง น้ำท่วม โรคระบาด แต่วังหลวงไม่เคยยื่นมือเข้าช่วย กลับนิ่งเฉย ทำเป็นหูหนวกตาบอด จนชาวบ้านผู้ใดมีมาก จึงแบ่งพวกที่ยากจนมีน้อย ฮ่องเต้เช่นนี้ ยังจำเป็นต้องมีอยู่อีกหรือ หนึ่งคนผู้เป็นอัครมหาเสนาบดีใหญ่ ที่ต้องดูแลทุกข์และสร้างความสงบสุขภายใน กับต้าเจียงจวินผู้เป็นแม่ทัพใหญ่ของต้าหยวน ที่จะคอยปกป้องเขตแดนรักษาภัยร้าย จากสงครามภายนอก ยิ่งมอง สองพ่อลูกสกุลอี้ ก็ยิ่งละอายต่อบรรพบุรุษแต่อดีตเหลือเกิน ตรงไปยังตำหนักเสินเซียนฉือ ท่านผู้เฒ่าแห่งสกุลอี้ สั่งความคนบังคับรถม้า ด้วยน้ำเสียงอันทรงพลัง ในเมื่ออนาคตมีแต่พวกเขาเท่านั้น ที่จะเลือกผู้นำคนใหม่ มาแทนที่ฟืนผุในสายน้ำเชี่ยวเกรี้ยวกราด ซึ่งมีแต่จะไร้ค่าลงไปทุกวัน ยากเป็นที่พึ่งพิงให้แก่ชาวเมืองได้ ดังนั้นแล้ว ยิ่งเปลี่ยนฟืนผุไปจากต้าหยัวรวดเร็วเพียงใด ชาวบ้านชาวเมืองย่อมกลับมาสงบสุขร่มเย็นอีกครั้ง เรือนซิ่งฮวา สุดท้ายน้ำแกงบำรุงครรภ์ก็สำเร็จ อี้หลานฮวานั้นเป็นผู้ถือถ้วยน้ำแกงไปด้วยตนเอง เพราะนางอยากทราบบางสิ่งด้วยตนเอง เรื่องตั้งครรภ์นั้นจริงแท้ยากจะโกหกหมอเช่นนางได้ ส่วนเรื่องสังหารคนสกุลหลิงนั้น กลับยิ่งจริงกว่า แต่ที่นางไม่อาจทราบได้ และคิดว่าคนเช่นหยวนเยี่ยเจานั้น คิดสังหารสตรีอันเป็นที่รัก กับสายโลหิตของตนเองได้ลงคอนั้น จะจริงหรือเท็จ นางไม่อาจทราบได้ อสรพิษ เช่นไรย่อมไม่ทิ้งลวดลายของสัตว์ร้าย สงสารคนนั้นได้ แต่จงสงสารและระแวงภัยให้ตนเอง กับครอบครัวย่อมมาก่อน และนี่คือสาเหตุที่นางยอมโอ้อวดความเบาปัญญา ด้วยการเก็บอสรพิษมาไว้ข้างกาย ยอมเสแสร้งเป็นเหยื่ออีกครั้ง ให้อสุรายินดีและตายใจ เขาวางหมากด้วยชีวิตของภรรยาและลูก คนเช่นเขาเห็นแก่ตัวก็จริง แต่กับหลิงนี่เอ๋อที่ทุ่มเทแรงกายและแรงใจไปไม่น้อย สังหารคนปิดปากหมดสกุล หลิงนี่เอ๋อเองก็ใช่จะธรรมดา พวกเขาอาจนับได้ว่าเป็นพวกคู่นรกสร้าง ฝ่ายหนึ่งไม่ละอาย สังหารบิดามารดากับพี่น้อง ขอเพียงตนเองหลุดพ้นไปจากความยากจน หลีกหนีและทอดทิ้งวงตระกูล สตรีเช่นนี้ น่าชิงชังกว่าหนอนกินซากศพ แต่นางแบ่งแยกได้เก่ง การแสดงงิ้วที่เคยดูชมมาบ้าง ดังนั้นสองคนนี้คิดจะทำสิ่งใด นางเองก็อยากทราบเช่นกัน ฮึ เบาปัญญาถึงขนาดส่งชีวิตลูกกับภรรยามาไว้ในกำมือของนางและคนสกุลอี้ ช่างโง่เขลาอย่างเดียวทำไม่ได้ ต้องเสียสติไปแล้ว จึงหาญกล้าส่งหลิงนี่เอ๋อมาอยู่ในกรงพยัคฆ์เช่นนี้ หลิงหลง ข้ามาเยี่ยม นางจะต้องช่วยท่านปู่สืบทราบให้ได้ว่า ที่องค์ชายใหญ่ซ่องสุมกำลังทหารเถื่อนถอย เอาไว้มากมายไปใหญ่ที่แคว้นเหลย เพราะรู้เพียงนิด ได้ข้อมูลอีกหน่อย ยอมส่งต่อให้พี่ชายทั้งสอง กับบิดาและท่านปู่ ช่วยนำไปขยายความต่อได้ไม่ยากเป็นแน่ ลำบากคุณหนูสามแล้ว ค่ะ จากที่ถูกข่มขู่จากบุรุษที่ตนเองรัก ในชีวิตของบิดามารดา ที่เหล่าสกุลอี้คิดว่าตายไปหมดแล้ว ความจริงนั้นแล้วคนชั่วช้าเช่นหยวนเยี่ยเจา จับขังและบีบบังคับให้นาง ร่วมมือมาเป็นสายลับสอดแนมคนสกุลอี้ และอีก8สกุลใหญ่ กับข่าวคราวของฮองเฮากับองค์ชายเจ็ด แต่นานร่วมเดือน คนจวนสกุลอี้ดีกับนางยิ่ง กับลูกน้อยในครรภ์ที่เติบโตขึ้นทุกวัน อาจจะดีกว่าบิดาผู้ให้กำเนิดเช่นหยวนเยี่ยเจาเสียอีก อี้หลานฮวากับเหล่าฮูหยิน หรือฮูหยินท่านแม่ทัพใหญ่อี้ ทุกคนดีต่อนางจากใจ แต่นางกลับแฝงตัวมาเป็นสายลับ ให้กับเจ้าคนชั่วเยี่ยเจา มันต่อต้านตีกันเองภายในใจไปหมดแล้ว กล่าวเกรงใจอันใดมากมาย มาเถอะ กินอาหารบ้าง เช่นไรลูกเจ้าต้องกิน แต่เจ้าเอาแต่ทรมานตนเองไม่กินไม่ดื่ม เจ้ายังรักเขาอยู่หรือไม่เล่า หลิงหลง อดีตเจ้ามิอาจย้อนกลับไปแก้ไข มีเพียงทำวันนี้ให้ดี สนใจแต่อนาคต อดีตเก็บเอาไว้เรียนรู้จิตใจคน ย่อมพอแล้ว ภายใต้ใบหน้าเรียบง่ายเรียบนิ่ง แววตาใสซื่อสีม่วงเข้ม ราวกับดอกจื่อเทิงหลัว กับเรียวปากอวบอิ่มนั้น เป็นสีแดงระเรื่อของโลหิตในวัยสาวสะพรั่ง ช่างงดงามราวกับเทพธิดาบนสวรรค์ หากแต่หาใช่เพียงรูปกายภายนอก หากแต่ดวงใจของหญิงสาวคนนี้ ยังงดงามเกินใคร สมแล้วที่นางจบวิชาการแพทย์ ตั้งแต่อายุยังน้อย น้ำแกงนี้ข้าเป็นคนเขียนสูตร ส่งให้พี่จื่อชิงไปเคี่ยว นานถึง2ชั่วยามอย่างยากลำบาก หากตัวของเจ้านั้นจะเศร้าโศก ข้าไม่ห้ามเลย ขอเพียงกินเพื่อลูกของเจ้าบ้าง หลิงหลง สามีเจ้าขาดจากเขา ย่อมเป็นผู้อื่น แต่บุตรในครรภ์ของเจ้า จากให้กำเนิดเขาขึ้นมา จนวันตายจึงหลุดพ้นสถานะมารดากับบุตร ข้อนี้ต่อให้ตนเองโง่เขลาเช่นไร รักเขามากเกินชีวิตตนเอง ยอมตายแทนเขา เจ้าก็คงไม่คิดเสียดายชีวิต แต่เจ้าคิดถึงอีกหนึ่งชีวิตบริสุทธิ์บ้างหรือไม่ หญิงสาวใบหน้าใสซื่อ หากนางกล่าววาจาออกมาหนึ่งคำ กลับคมจนกรีดดวงใจของนาง ให้แหลกยับแล้วแหลกยับอีก ให้คิดร้ายกับนาง ใจคออำมหิตกว่านี้ นางทำไม่ลงจริงๆ คำสั่งของหยวนเยี่ยเจา คือให้คอยส่งข่าวของสกุลอี้ ที่เป็นผู้นำเหล่าเก้าสกุล กับสองหาทางปลิดชีพของอี้หลันทวาให้จงได้ เพราะแพทย์ที่เก่งกาจด้านพิษที่สุดในดินแดนต้าหยวน บัดนี้มีเพียงอี้หลันทวา ทายาทของเผ่าช้าล้างพิษไม่พอ นางยังเก่งกาจด้านการปรุงพิษอันร้ายกาจ จนบุรุษยังยากจะเทียบฝีมือกับนางได้ เสี่ยวหลาน ฮึก ฮึก ฮือ ข้าผิดต่อเจ้ายิ่งนัก ฮึก ฮึก หลิงนี่เอ๋อตรงเข้าไปกอดเรือนกายบอบบาง ภายในใจของนางมีเพียงคำว่า แพ้แล้ว ดังอยู่ภายในอก จนมันก้องไปทั่วศีรษะ นางพ่ายแพ้ให้กับความดีของอี้หลานฮวา จากนั้นจึงบอกความจริงทุกสิ่งของแผนการของหยวนเยี่ยเจา ให้นางทราบหมดเปลือก ข้าขอเพียงสองสิ่ง 1. ช่วยท่านพ่อกับท่านแม่และพี่น้องของข้า กับ 2. ขอบ้านกับที่ดินสักผืนที่ห่างไกล ข้าไม่ต้องการเกี่ยวข้องอันใดกับบุรุษชั่วช้า เช่นหยวนเยี่ยเจาอีกแล้ว และหากเกรงว่าข้าจะทรยศให้เจ้าก้อนแป้งน้อยมาวุ่นวายกับอนาคตองค์ฮ่องเต้ ข้าขอสาบานจนสิ้นใจความลับว่าบิดาเขาเป็นผู้ใด จะตายไปพร้อมกับข้า หลิงนี่เอ๋อที่ครรภ์โตขึ้นทุกวัน นางคิดแล้วทบทวนอีก ความรักที่นางให้กับหยวนเยี่ยเจา มีสิ่งใดบ้าง ที่เขาไม่เรียกร้องสิ่งตอบแทนจากนาง คนรักกันจะจับบิดามารดากับน้องชายของนางไปบีบคั้น ให้นางใช้โอกาสที่ตนเองมีเด็กอยู่ในท้อง แทรกซึมเข้ามาสืบข่าว ส่งไปให้กับเขา นางโง่เขลาเบาปัญญามามากพอแล้ว นางทุ่มเทให้แก่ความรักครั้งนี้มากล้น จนหมดทั้งชีวิต ดังนั้นหากนางยังเหลือโอกาส นางจึงไม่คิดที่จะทิ้งมันไป หากฮ่องเต้เป็นองค์ชายเจ็ด นางกับลูกอาจรอดปลอดภัย แต่ถ้าหากกลับเป็นหยวนเยี่ยเจาได้เป็นใหญ่ วันหน้าหากเขาพบเจอสตรีคนใหม่ และพึงใจลุ่มหลงดังเช่นที่เขาทอดทิ้งอี้หลานฮวา นางกับลูกคงไม่เข้มแข็ง และกล้าหาญบีบให้เขาปลดนาง ทว่าอาจเป็นเขาที่จะปลดนาง นั่นคือสถานเบา หากถึงกับชิงชังรังเกียจ ชีวิตของนางกับลูกย่อมสิ้นสุดลงแล้ว ข้ารับปากเจ้า แต่คงต้องรอจนกว่าทุกสิ่งเรียบร้อย เจ้ากับครอบครัวจะมีที่อยู่อย่างสบาย ไร้คนไปวุ่นวายด้วยอีกแน่นอน กล่าวปลอบใจมารดาครรภ์โตได้อีกครู่ใหญ่ นางจึงขอตัวกลับเรือนเช่นทุกวัน ที่ทำดีกับหลิงนี่เอ๋อ ถึงสงสารแต่นางก็ต้องเห็นแก่ครอบครัว หากมันจะส่งผลร้ายให้ตาย นางคงไม่นำอสรพิษเข้าจวน แต่นางเปรียบให้สตรีเช่นหลิงนี่เอ๋อเป็นดอกบัว ที่ยังไม่มีโอกาสได้โผล่พ้นโคลนตม ขึ้นมาเผชิญความจริงของโลกกว้างใบนี้ อาจเพราะบิดานั้นเป็นขุนนางอยู่กรมพิธีการขั้นต่ำ นั่นก็หนึ่ง กับสองมารดาของนางเป็นเพียงสตรีสาวชาวบ้านธรรมดาไร้ความรู้เรียกว่าคิดอย่างไม่ดูถูกและเหยียบหยามเกียรติของผู้อื่นนั่นก็คือต้นทุนของนางเกิดมามีมากกว่าหลิงนี่เอ๋อจะถูกหลอกใช้โดยง่ายจึงไม่แปลกบางครอบครัวคุณหนูชนชั้นเดียวกับนางฐานะอาจต่างกันไม่มากแต่สิ่งที่อี้หลานฮวาคิดว่าต้นทุนของตนเองสูงกว่าผู้อื่นก็คือการเลี้ยงดูและสั่งสอนอย่างเปิดกว้างนางจึงหลงคารมของหยวนเยี่ยเจ๋าได้ไม่ลึกซึ้งเช่นหลิงนี่เอ๋อ น้องเล็กของข้าไม่เคยทำให้พี่ใหญ่กับพี่รองต้องผิดหวังแม้เพียงครั้งเดียว สองบุรุษเรือนกายใหญ่โตตรงเข้ามาโอบกอดลงบนหัวไหล่คนละข้างพร้อมลูบไล้เส้นผมเล่นจากลูบไล้ผ่านไปครู่หนึ่งจึงถึงกับขยี้คราวนี้อี้หลานฮวาทนไม่ไหวเตะช่วงขาพับของพี่ชายคนรองแล้วหันไปบิดแขนพี่ชายคนโตพลิกตลบกลับเป็นฝ่ายปีนขึ้นไปขี่บนแผ่นหลังกว้างแล้วดึงเส้นผมของพี่ชายคนโตกลับคืนเขาให้บ้าง โอ๊ยเสี่ยวหลานพี่ใหญ่ยอมเจ้าแล้วโอ๊ยโอ๊ย เสียงล้อเล่นดังเอ็ดอึ้งและมันเป็นเช่นนี้มาเสมอสามคนพี่น้องที่มีอี้หลานฮวาเป็นน้องเล็กที่อายุห่างจากพี่ชายคนโต13ปีและพี่ชายคนรอง9ปีทว่าพวกเขาต่างล้อเล่นกันอย่างสหายสนิทมากกว่าจะเป็นพี่น้องฮูหยินผู้เฒ่าอี้กับฮูหยินท่านแม่ทัพใหญ่อี้มองภาพเงาวูบไหวในเวลาพระอาทิตย์จวนจะลาลับขอบฟ้าด้วยความรู้สึกอิ่มเอมความสุขใดไหนจะเท่าพี่น้องรักและร่วมแรงร่วมใจกันเช่นนี้อีกเล่า จบแล้วนะคะก่อนจากกันอย่าลืมติชมใต้คลิปวิดีโอนี้และที่สำคัญต้องขอขอบคุณท่านผู้ฟังทุกท่านที่สนับสนุนช่องนิยายเสียงของเราด้วยการไม่กดข้ามโฆษณาก่อนจากกันอย่าลืมกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องนิยายเสียงคุณนายเก๋ของเราด้วยนะคะขอบคุณและสวัสดีค่ะ บ๊ายบาย